เครื่องประกอบที่ เคียงอยู่สองข้างของพระที่นั่งราเชนทรยานนั้นนะคะ จะมีทั้งฉัตรเครื่องสูงหักทองขวาง เครื่องสูงนั้นจะมีเครื่องสูงที่จัดอยู่ หน้าพระที่นั่งกับหลังพระที่นั่งก็จะเรียกว่าฉัตรเครื่องสูงหักทองขวางหน้าถ้าอยู่ด้านหลังก็คือฉัตรเครื่องสูงหักทองขวางหลังอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ชุดหนึ่งก็จะมีฉัตร7ชั้นฉัตร5ชั้นแล้วก็บังแทรก มีผู้กำกับฉัตรเครื่องสูงหักทองขวางหน้าด้วยนะคะทั้งหมดนี้จากกรมพลาธิการทหารบกค่ะ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระบรมวงศานุวงศ์ ท่านผู้หญิงทัศนาวลัยสอนสงคราม เสด็จพระราชดำเนิน ตามขบวนของพระที่นั่งราเชนทรยาน ประดิษฐานพระโกศพระอัฐิค่ะ
ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นเครื่องสูงที่อยู่สองข้างพระที่นั่งราเชนทรยานนะคะทางด้านซ้ายนั้นก็คือพระกฏพระกฏก็เหมือนกับร่มนั่นเองค่ะส่วนทางด้านขวาคือบังพระศูนย์ บังพระศูนย์ก็เหมือนกับบังพระสุริยาหรือว่าบังแสงอาทิตย์ค่ะทั้งสองสิ่งนี้จะต้องคู่กันแล้วก็อยู่กันคนละข้างนะคะ ขณะนี้ ฝนโปรยปลายลงมา ในบริเวณที่มีริ้วขบวนพระอิสริยยศด้วยในพระบรมมหาราชวังนะคะ
ขบวนของพระที่นั่งราเชนทรยานกำลังยาตรา เข้าสู่ส่วนกลางของสนามหน้าพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทค่ะ ในขณะที่ ส่วนหน้าของขบวนนั้น เคลื่อนผ่านบริเวณหน้าพระที่นั่งไปทางขวามือแล้วนะคะ
ในริ้วขบวนนี้จะมีพระประยุรญาตและก็ ราชนิกูลจาก 42 ราชสกุลมาร่วมส่งเสด็จด้วยนะคะในทุกขบวน โดยแบ่งออกเป็นพระราชวงศ์ผู้เชิญเครื่องราชอิสริยยศของเจ้านายผู้ทรง ล่วงลับไปทั้งหมด 16 ท่าน แล้วก็มีร้อยเอกจิตทัศน์สอนสงคราม พระนัดดาเชื้อสายตรงผู้อัญเชิญเครื่องทองน้อยจะรวมเป็น 17 ท่านในขบวนเชิญเครื่องราชอิสริยยศค่ะ ต้องเป็นผู้ชายล้วนเท่านั้นนะคะถึงแม้จะเป็นเจ้านายหรือพระประยุรญาตผู้หญิงก็จะไม่ได้เข้าร่วมในริ้วขบวนค่ะ ธรรมเนียมการอัญเชิญเครื่องราชในสมัยก่อนนั้นเป็นพระประยุรญาติใกล้ชิดกับ พระองค์ท่านผู้สิ้นพระชนม์หรือสวรรคตเท่านั้น แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะคะเนื่องจากเหลือพระราชวงศ์ชั้นหม่อมเจ้าผู้สืบเชื้อสายจากรัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 อยู่มิได้มากนักโดยเฉพาะใน ราชสันตติวงศ์สายรัชกาลที่ 4 นั้น ก็จะมีอยู่ไม่กี่ท่านนะคะขณะที่ในสายราชสกุลของรัชกาลที่ 5 อย่างเช่นราชสกุลยุคนแล้วก็อีกหลายราชสกุลนั้นก็ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ร่วมในริ้วขบวนนี้ด้วยค่ะ มีหลายท่านด้วยกันนะคะ
ในขณะนี้เจ้าพนักงานภูษามาลา เชิญพระโกศพระอัฐิ พักไว้ที่หน้าพระวิมาน อีกสักครู่ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินขึ้นบนพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทค่ะ
พระประยุรญาตและราชนิกูลที่อัญเชิญเครื่องราชอิสริยยศในริ้วขบวนนี้นะคะมีร้อยเอกจิตทัศน์สอนสงครามพระนัดดาในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์อัญเชิญเครื่องทองน้อย หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคนพลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนพลตรีหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคน หม่อมราชวงศ์จักรรสจิตรพงศ์หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลหม่อมราชวงศ์ประเดิมสวัสดิ์สวัสดิวัฒน์เป็นต้นค่ะ
ขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนที่เจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระโกศพระอัฐิไปพักไว้ที่หน้าพระวิมานนะคะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และพระบรมวงศานุวงศ์ ขึ้นยังพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทค่ะ สำหรับ หอพระบรมอัฐินะคะ มีการบรรยายของหม่อมราชวงศ์แสงสูรดาวัน ถึงความงดงามภายในว่าตกแต่งเป็นศิลปะลายไทย อย่างวิจิตรบรรจงงดงาม อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ผนังเรียบไม่ได้เขียนสีหรือลวดลายอย่างใด แต่ที่เชิงผนังประกอบบัวไม้ แม่ลายจำหลักเป็นลายกุดันดอกใหญ่ ลงรักปิดทองประดับกระจก ขอบบัวประกอบด้วยกระจังปฏิญาณ ผนังตอนบนประกอบบัวเชิงเพดานเป็นลายเฟื่อง เพดานตกแต่งด้วยดาวทองแกมแก้วดอกลอยภายในกรอบเหลี่ยม มุมกรอบประกอบด้วยลายผีเสื้อทั้งดาวลอยทั้งกรอบ และลายมุมกรอบเป็นไม้จำหลักลงรักปิดทองประดับกระจกทั้งสิ้น ขอบพระทวารด้านในประกอบด้วยไม้จำหลักลายกระหนกแข้งสิงห์ ภายในช่องจระนำเหนือพระทวารเขียนรูปเทพนมประกอบลายกระหนก เบื้องล่างของลายกระหนกเป็นลายราชวัตร บานพระทวารจำหลักลายกระหนกแข้งสิงห์ ล้อมลายรักร้อย